บันเทิงมื้อเที่ยง คุณผู้ชมคะบันเทิงมื้อเที่ยง special วันนี้ คุณพร้อมที่จะโดนหลอกหรือยังคะ สาวคนนี้เธอพร้อมโดนหลอกค่ะ หลอกเต็มๆเลย หลอกขั้นเทพต้อนรับนุชวิลาวัลย์อาสยามค่ะ
สวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ตายแล้ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะคือไม่ได้ไปหลอกเขานะ
เขา เออ
โดนเขาหลอก
โดนหลอก
<laughs>
นุชวิลาวัลย์ค่ะก่อนที่จะไปพูดถึงซิงเกิลใหม่เนี่ย
ค่ะ
ครับ
มีงานเพลงมาก่อนหน้านี้โอ้นุชมีหลายเพลงเนาะ
หลายเพลงค่ะ ถ้าเป็นซิงเกิลเดี่ยวเลยนี่6เพลงด้วยกัน
หกเพลง
โอ้
เพลงแรกก็เปิดตัวเป็นหมอลำค่ะ
ครับ
จ้ะ
หักเจ้าของแนเดอร์อ้าย เ
จ้ะ
อืม
พลงที่2ก็มาเขาไลกับไปโลด
ครับ
แล้วก็เพลงที่3เนี่ยเป็นเพลงที่แบบ
เออ
ถือว่าแจ้งเกิดให้หนู แล้วก็แบบว่ามีตัวมีตน
จ้ะ
เออ
ในความเป็นศิลปินมากขึ้นก็คือเพลงหัวใจพิการค่ะ
ค่ะ โอ้เหมือนพระ
ครับ
ค่ะ
ตกหลังควาย
ใช่ค่ะ
ไปโดนต่อไม้
แล้วโดนตอไม้
<laughs> น่าสงสารมาก
แต่ชีวิตอินน้อย
เจ็บเจ็บเจ
ใช่ค่ะ
น่าด
็บู
แล้วก็มาอีก2ผลงานเพลงนะคะ
ค่ะ
เป็น เพลงหมอลำ1 เพลงหมดเวลาบาดเจ็บ
ครับ
ซึ่งได้มีโอกาสแต่งเอง
อืม
ครับ
ด้วยค่ะแล้วก็ก่อนหลอกขั้นเทพก็คือเอาเวลาใดลอยไปคบกัน
เออ นี่ยังไม่รวมโอเคป้านะ
เออ เออใช่พูดถึงเพลงหลอกขั้นเทพดีกว่าเพลงนี้ฟังครั้งแรกอุ้ยทำไมนุชโดนหลอกหรือนุชไปหลอก
ใช่ค่ะ ค่ะ
เออ
ใคร มันทำไม
ก็
มันเป็นมาเป็นไปยังไงทำไมถึงไปหลอกกัน
ถึงมาเป็นหลอกขั้นเทพยังไง
คือเพลงนี้นะคะ อาจารย์สมชายตรุพิมายค่ะ เป็นคนเขียน
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์สมศักดิ์พิลารัตน์
ค่ะ
ครับ
นะคะ เป็นคนเรียบเรียงดนตรีให้ ซึ่งโปรดิวเซอร์ของหนูก็คนเดิมค่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณพ่อโตจรัญค่ะ
อืม
ซึ่งแบบว่า
อืม
คุณพ่อเขาก็อยากให้แบบว่าฉีกแนวนิดนึง อยากนอกจากตอนนี้คนอีสานรู้จักเราเยอะแล้ว
ครับ
อืม
ก็อยากให้คนภาคกลางได้ฟังเพลงหนูบ้าง
อ๋อ
ก็เลยเป็นอาจจะเป็นเนื้อไทย หลายๆคนก็รับได้บ้างไม่ได้บ้าง
อืม
ก็ บางคนอาจจะชินภาพเดิม
เออมันมีคอมเมนต์ยังไงบ้าง
เออ
ใช่มีคอมเมนต์มาอยู่ว่า
เวลาเรามาร้อง
อุ๊ย ทำไมไม่เป็นลูกทุ่งอีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่ที่ผู้ใหญ่นะคะ
อืม
อยู่ที่ผู้ใหญ่ที่แบบว่า อยากให้
เอามาเป็นแบบไหน
คนภาคกลางลองฟังเพลงหนูบ้าง อย่างพี่ตั้มอาจจะฟังหมอลำไม่เป็น
เออ เออจริง
ฟังหลอกขั้นเทพ
เออ
เอ้ย เนื้อหาดีก็
อืม
ทำให้รู้จักนุชวิลาวัลย์เพิ่มขึ้น
ครับ
ค่ะ
เหมือนกับเพิ่มฐานแฟนคลับนะคะก็อย่างเนื้อหาเพลงก็พูดถึงผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
จ้ะ
ครับ
ที่แบบว่าโอ้โหหลอกแบบ
หลอกใคร
หลอกเรา
หลอกเรา <laughs> นุชวิลา
<laughs>
มันมีจริงๆเหรอเธอคนที่จะมาหลอกอะไรเรา
วัน
จริง
เอาก็ต้องถาม
ซะแบบ
ค่ะ
เขาสิอย่างเงี้ย
เออมันมีเหรอ
จริงคือที่จริงอ่ะมัน หมายถึงว่าเพลงเนี่ยอาจารย์เขาแต่งมาเองแต่มันอาจจะแบบว่า
อ๋อ
ทำไมเหมือนฉันเคยประสบพบเจอมา
เออ
<laughs>
มุ
<laughs> อ่ะ
ใช่ค่ะ
มกะล่อนของคนเจ้าชู้มันเยอะอะนะก็
ใช่
ใช่นะ
เลยเป็นที่มาที่ไปด้วยส่วนหนึ่งกับงานเพลงนี้
ค่ะใช่ค่ะ
หลอกขั้นเทพ
ใช่
ครับ
แต่พอมี MV ออกมาปุ๊บโอ้โห มันยิ่งแบบอินเข้าไปใหญ่เลยนะ
อินค่ะ คนบ้าอะไรแบบจะหลอกกันนักกันหนาเนาะ
เออเออ
เออ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ
แล้วร้องเองด้วยเล่นเองด้วยอ่ะ
ค่ะ เล่นเองค่ะ
ร้องไห้เองด้วยจริงหรือเปล่านั้น
อืม
ร้องไห้เอง
ทำไมดูอินจังเลยนุช
หนูก็แบบบางทีก็คิดถึงความหลัง
อ้าตายแล้ว
ก็มีบ้าง
จริงเหรอ สวยๆอย่างนี้
เราต้องเคยอกหักอุ๊ย
เราต้องแก้อกหักอะ
ความสวย
ความสวยไม่ช่วยอะไรบางทีเนาะ
ความสวยไม่ช่วยอะไรค่ะจริงๆ
เออ
อืม
บางทีความสวยก็ แพ้เงินตราอะไรเงี้ยเพราะว่าชะนีทุกวันนี้ต้องเปย์นะคะ
ว้ายจริงเหรอ <laughs> เล่นยากไหมมิวสิกวิดีโอเพลงเนี้ย
ใช่ ก็ถือว่าแบบยากเพราะว่ามันเศร้าทั้งเพลงเลยอ่ะ
อืม
เราจะต้องไปเราจะต้องทำเหมือนตอนที่เราประสบจริงๆ
<laughs>
เดี๋ยวก่อนจะไปคำถามนั้นมันมีคำถามในสคริปต์ด้วยว่า ถ้าเจอในชีวิตจริงจะทำยังไงโดนหลอกหลายหลายครั้ง
<laughs> ทำใจ
นางพูดแล้วว่า
ค่ะจริงๆทำใจ
นุชเหมือนคนปลงมาแล้วว่า
<laughs> เราต้องทำใจ
เจ็บมาเยอะแบบเหมือนเจ็บมาเยอะ
นี่แหละโดนนอกใจให้เจ็บมาเยอะ
เออ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวทางบ้านเขาสับสนว่าพูดเล่นพูดจริงวะเนี่ย
จริงเหรอ
<laughs> อ๋อมันก็มีบ้างละค่ะ
เนาะ
เนาะ
ใช่แต่ว่าเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ บอกไว้เลยว่าใครที่แบบว่าโอ๊ยทำไมฉันต้องเจ็บฉันเจ็บขนาดนี้คุณปล่อยไปเดี๋ยวเราก็เจ็บแล้วชินไปเองสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปเป็นคนไปเอง
อืม เออเหรอ
แล้วเราจะแข็งแรงขึ้น
สวยๆ จริงค่ะ
คุณผู้ชมที่ได้ดู MV นี้กวางเชื่อว่าหลายคนดูแล้วแหละหลอกขั้นเทพเนี่ยก็ต้องเห็นบ้าง
ครับ ครับ เห็นใครครับ
ค่ะ
เห็นคุณประหลาด
เอ๊ะวันก่อนเราก็เฮ้ยทำไมพระเอกนางเอก
เออ
MV เพลงนี้เขาดูสนิทจังเลยดูไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันด้วยอ่ะเพราะปกติเขาเล่นเสร็จแล้วเขาจะแยกย้ายถูกปะ
เราก็ คือก็ส่องอยู่แล้วก็สงสัยก็เก็บความสงสัยนั้นไว้จนรอเจอตัวว่า
เออ ใครเหรอ เออ
ไปพบรักกันใน MV
เออ
หรือไม่ได้รักกันเป็นเพื่อนกัน
แล้วไปเที่ยวด้วยกัน
หรือกำลังสร้างกระแสจิ้นจาก MV ต่อยอดกันไป
เออ
เอ๊ะหรือยังไงอีกสายหนึ่งก็ว่ารักกับคนนี้แหละ
ว้า หนูเขินน่ะ
เล่าสิ
หนูเขินวัวด้วย
ช้ำช้ำมาเยอะเรามาเล่าเรื่องแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งสีชมพู
เออ
อุ้ย
บ้าง
จริงเหรอนุชใน
บางทีคนนี้อาจจะเป็นเทวดามาโปรด
ว้า แต่แล้วแต่แล้ว หรอคนนี้เหรอ
แต่เทวดามาโปรด
พระเอก MV เนี่ยนะ
ผู้ชายฟังแล้วชื่นใจนะเธอ
เนาะผู้ชายดูอยู่ไหมเนี่ย
ดูอยู่แล้ว
นางดูหรือเปล่า <laughs>
เออ เออยังไงยังไง
ก็ถือว่าแบบเป็นแฟนคลับค่ะ
อ้าวจริง
อ้าว
เป็นแฟนคลับ
อ้าวดับฝันพี่เลย
ก็เหมือนเขาติดตามเรามาตลอด
จ้า
ก็ไม่บางทีเขาก็มีทักข้างหลังมาบ้างอะสงกรานต์ปี58
ครับ
พี่กำลังลุ้นนะเนี่ย
เหมือนคนนี้แหละทักมาข้างหลังใน
อืม เพราะว่าอะไรอ่ะ
แชทว่า
inbox
ใช่ inbox ว่ามาที่นี่เหรอบ้านนี้แบบอุ้ยรู้บ้านด้วย
คือนางไปเล่นบ้านหนึ่งนางไปเล่นบ้านหนึ่ง
ใช่หนูก็แบบ เฮ้ยปกติไม่ค่อยตอบแชทคนไง
ฉันลุ้นมากเลยเนี่ย
เออแล้วเนี่ยหนูว่าจะตอบจริงไหม
เออแล้วตอบไหม
พี่จะตอบไหม
ตอบสิ
ก็ตอบสิก็ไหนๆก็เข้ามาที่นี่แล้วอ่ะ
อ่าหนูอะอยากรู้มากว่าเขาจะหล่อเหมือนในรูปไหม
เออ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 ก็เลยนัดเจอเหรอ
หนูก็เลยบอกว่า ใช่จะมาดูเหรออะไรเนี่ย
เออจริง
พอมาถึงปุ๊บ
คนหล่อๆฟังหมอลำเยอะนะ เป็นอย่าง
ขึ้นไปบนรถตู้เลยค่ะ
ร้องไห้
เธอหล่อมาก
<laughs>
รถตู้แล้วไงต่ออะขึ้น
ก็ไปกรี๊ดอยู่บนรถแล้วก็เขาหล่อแล้วก็เดินลงมาตั้งสติแล้วก่อน
ไปกรี๊ดบนรถตู้แล้ว เออ
ที่ตั้งสติด้วยเว้ย
<laughs> พี่เดี๋ยวพี่ อย่างนี้นะคะอย่างนี้เดี๋ยวหนูจะขึ้นเวทีแล้วค่ะ
เออ อ่าเก๊กเก๊กเก๊กไหมเราอะเก๊กไหม
นางก็ไปยืน อยู่ ก็เก๊ก แล้วเราก็ขึ้นเวทีไปแล้วก็หลังจากนั้นก็คือผู้ชายก็อ่อยแหละเพราะว่าเราก็อ่อยเขาไปก่อนว่าเดี๋ยวหนูจะไม่ได้ตอบแชท
เออ เออ
ให้เบอร์ไปค่ะ
เอ้ยเบอร์
โทรมานะพี่เดี๋ยวเผื่อน้องผู้จัดการรับหนูจะไม่ได้ดูโทรศัพท์ตลอดแล้วในเฟซมันไม่ค่อยเตือน
เดี๋ยว
ครับ
เออ
พี่โทรเข้ามานะเดี๋ยวหนูเอาโทรศัพท์ให้ผู้จัดการถือ
อืม
จริงอันนี้ไม่ได้อ่อยแต่ว่า
อ่อยได้ยังไง
แต่ว่าอ่อย
หนูว่าเขาอ่อยหนู
เออ
เขาเมมเบอร์หนูไงก็ขึ้นไลน์ปึ้งปังมา
เออ
วันถัดมาก็
หลังจากนั้นก็มีไลน์กัน
ใช่นะก็
ฮะ
มีไลน์ไม่ใช่มีไลน์กัน
มีไลน์มีไลน์ไม่ใช่มีอะไรมี
มีไลน์
มีไลน์กัน
ไลน์ ใช่
ตกใจแล้วไงต่อ
อืม
ก็เลยได้คุยกันมาบ้างแล้วก็หลังจากเขากลับมาจากอุบล
จ๊ะ อ่า
อืม
คือบ้านเขาอยู่ที่อุบลเขาก็เอาหมูยอมาฝากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่าเราก็ยังไม่อะไรบางทีเคยแกล้งเขาด้วย
อืม
เราก็เลยแบบอยากแกล้งอยากดูเขาว่าเขาจะเป็นยังไง
ให้คนปลอมตัวเป็นอะไร
พิสูจน์รัก
ใช่เราก็กินข้าวจนจะเสร็จแล้ว
อืม
กินเยอะมากแล้วก็เขาก็ทักมาทำอะไรอยู่กินข้าวอยู่กับน้อง
อืม
มาสิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะดูว่าเขาจะจ่ายไหมเพราะ
เออ
เออ
ผ่านมาเราเปย์ไง
เออ
เราก็เลยอยากเจอนี่ว่าเปย์เราไหม
อยากหาคนเปย์บ้าง
แต่มันจะเกรงเกรงหน่อยๆนะ
ไม่ค่อยคุ้น
เวลาให้คนอื่นเออไม่คุ้นไม่คุ้น
ไม่ค่อยคุ้น
มันจะเขินๆจะควักของตัวเองอยู่นั่นนะ
แบบเหมือนแบบจะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไอ้บ้า
จะได้เข้าใจก็เกรงใจ
อุ้ยดูคุยกันแล้วเข้าคอ
ใช่
เออ
เข้าคอค่ะทุกคน
นั่นแหละแล้วนี้ฉันแบบว่าพอเขามาก็กินได้ไม่กี่
เออ
คำอ่ะ
เออ
อ๋อเช็คบิลแล้วเนาะพี่ดึกแล้ว
เออเออ
แล้วเขาก็จ่าย
แน่
ประทับใจ
<laughs> เอาก็
ประทับใจคนง่ายจังวะ
เออก็ปกติเปย์อย่างเดียวพอมีคนมาเปย์มันก็เออเป็นเรื่อง
ใช่ประทับใจอ่ะพี่ปกติแบบพอกินข้าวจะจ่ายแฟนเดินไปเข้าห้องน้ำ
เออ แล้ว
ตลอดเลย
<laughs> ภาพลอยมาเลย
เหรอ
จริง
อุ้ยสงสารให้ดูอ้าวทุกวันนี้ถือว่าบุญกุศลที่ทำมากลับมาแล้วเนาะ
เป็นไหม
ก็ดีก็
อ่ะงั้นแสดงว่าคบหาดูใจกับคนนี้อยู่นะปัจจุบัน
นางก็ดี ค่ะ
ที่เล่นเป็นคุณประหลัด
ก็พิเศษพิเศษ
เออพิเศษพิเศษ
ก็อย่างที่บอกตอนนั้นเขาเป็นช่างซ่อมเครื่องบินการบินไทย
ค่ะ
อืม
ก็จนแบบ จนเขาไปสอบปลัดแล้วก็อยู่แบบว่าอยู่ในเหตุการณ์ที่เขาไปสอบเขาไปอะไรเงี้ย
จ้า
อ๋อ
ก็จนไปวางแผนชีวิตเขาอะค่ะพอเขาสอบติดก็บอกว่าโอเคอันดับหนึ่งคุณเลือก อุบลนะบ้านพี่
บ้านเขา
อันดับสองเลือกศรีเกษเลยบ้านหนู
เออ
สรุปจนทุกวันนี้อยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เนอะ
อ้าว
ห่างจากบ้านหนู22กิโลค่ะ
อุ้ยไปไม่ถูกไม่พ้นเลย
มีหน้าล่ะ
กลับบ้านบ่อย
ลูกเอ้ย
รุ่นกลับบ้านบ่อย
ค่ะช่วงนี้
อยากให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้บางคนเนี่ยเวลามันช้ำรักเนี่ยมันมืดบอดทุกด้านเลยนะ
ค่ะอุ้ยขนาดหนูมีคนดีแล้วบางทีหนูก็ยังหลอนค่ะยังหลอน <laughs> บางทีเขาแบบเขานอนเร็วเกินไปเราก็ตกใจอ่ะ
ระแวงเนาะ
จริงเพราะว่าอยู่ไกลกันด้วยเนาะ
อืม
ก็อยากจะบอกค่ะว่า คนเราเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเราเจ็บหรือว่า เราจับได้จริงๆอะว่าเราโดนหลอกอะ เราควรแบบรีบทำใจให้ได้เร็วที่สุด
อืม
ถ้ายิ่งทำใจได้เร็วที่สุดแข็งแรงได้เร็วที่สุดเนี่ยเราจะเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็เราจะสามารถสแกนคนที่จะเข้ามาต่อไปได้ดีมาก
อืมโอ้ดีจังเลย
หลอกขั้นเทพนะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยโดนหลอกกันมาไม่มากก็น้อยแหละ
จ้ะ
ค่ะ
อืม
เอามันเป็นประสบการณ์ค่ะอย่าไปขาดสติหรืออย่า
ครับ
ใช
ให้มัน่เกิดเรื่องอะไรรุนแรงมากกว่านี้
ใช่ใช่
อืม
ชีวิตเราสำคัญ
ค่ะ
ใช
ค่ะ
เนาะมี
่เอาตัวเองมาก่อนเนาะ
ชีวิตเราเดินหน้าไปได้อีกเยอะนะคะคุณผู้ชม
ครับผมนะฮะ
ใช่ค่ะจริงๆจริงๆเพราะว่าหลายๆคนมีทุกข์ไม่ได้ทุกข์แค่คุณนะคะนี่หนูลืมบอก
ค่ะ อืม
เวลาที่เราเรื่องความรักหรือเรื่องส่วนตัวของเราอะถ้าเราไม่สบายใจคนที่ไม่สบายใจกว่าคือคุณพ่อคุณแม่
อืม
แต่พอทุกวันนี้บอกไว้เลยนะคะ คนที่สบายใจและมีความสุขมากกว่าหนูก็คือพ่อกับแม่ด้วย
ครับนะฮะ
แกก็แบบจะยิ้มตลอดมี
อุ่นใจ
เนาะเออนะ
ใช่ค่ะสบายใจ
เวลาเราทุกข์เขาก็ทุกข์
อืม
ใช่ค่ะ
เวลาเราสุขเขาก็สุขนะฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นดูเพลงปุ๊บเตือนสติคุณผู้ชม
ใช่ นะ
พอดู MV ปุ๊บอุ้ยเตือนสติ
ใช่
ครับ
เรา
เดี๋ยวมันจะดีเหมือนตอนท้าย
เออเอาฝากงานเพลงซะหน่อยหลอกขั้นเทพค่ะ
อ่า
ค่ะสำหรับนุชวิลาวัลย์อาสยามค่ะอยากฝากไว้พี่น้องแฟนๆสบายดีทีวีนะคะช่อง141นะคะฝากน้ำสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะหลอกขั้นเทพค่ะซึ่งเป็นผลงานเพลงที่นุชตั้งใจอยากให้หลายๆคนนะคะได้รู้ท่านค่ะรู้ท่านผู้บ่าวที่หลายใจนะคะถ้าใครที่ยังอกหักอยู่ตอนนี้ฟังเพลงนี้ดูมิวสิกวิดีโอนี้ให้เป็นกำลังใจตัวเอง
ครับ
สุดท้ายแล้วหลังจากที่เจอสิ่งไม่ดีไม่ดีมาเรื่อยๆเดี๋ยวสิ่งดีๆจะตามมาเองนะคะ
เลิ ศขอบคุณด้วยกันนุชวิลาวันอาสยามคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้
ขอบคุณค่
ับ
องนุชค่
ะ
โอ
ะติดตาม MV ได้ผ่านทางสบายดีทีวี141นะคะ
้ ครับ ครับผม
ค่ะ
หรือไม่ก็ทาง YouTube อาสยามมิวสิกนะคะแล้วก็
ใช่
Line Music ได้ด้วยค่ะ
ครับผมนะฮะอ่ะเอาละฮะก่อนที่เราจะแบบไปเจอรักแท้เนี่ยมันก็ต้องโดนหลอกมาบ้างอะไรบ้างมันมิว
ค่ะ
อืม
สิกวิดีโอเพลงเธอคนนี้เลยซิงเกิลล่าสุดจากนุชวิลาวันอาสยามครับผมกับเพลงที่มีชื่อว่า
ใช่แล้ว หลอกขั้นเทพค่ะมีท่าด้วยนะคะ
หลอก
ขั้นเทพค่ะ
โดนหลอกฉันรู้
บันเทิงมื้อเที่ยง